สยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยตัมปิปัจจโยนาทิปัจจโย วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
อ่ะ ไปเอาซองปัจจัยมาเลยครับ
ผู้อยู่หันแจ้งผ้าเอาไว้เด้อ ย่ำไปถวายราช หาเขากิน มา มา
ลูกหลาน
มา
ลูกหลานนะครับ ลูกหลานเข้าไปญาติพี่น้องพ่อแม่ ไปถวายซองอุทิศส่วนกุศลให้กับ บุตรสาวนะครับหยิบซองปัจจัยขึ้นมาพร้อมๆกันหยิบขึ้นมาประนมมืออธิษฐานในใจสาธุ ถวายครับ ถวายเสร็จแล้วกราบพร้อมๆกันสามครั้งกราบพร้อมๆกันนะครับกราบ กราบและก็กราบ กราบเสร็จแล้วถอยหลังออกมาเตรียมน้ำไว้กรวดไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไร ออกมาครับถอยหลังออกมา พาเวนมาให้พระสงฆ์อาเจ้าภาพครับใครจะเดินสะดวกผ้าขาวผ้าขาวไหม ผ้าขาวภาษาลาวผ้าเวน เป็นความเชื่อนะครับให้พระสงฆ์ได้กรวดน้ำ เพื่อให้ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ อ่าต่อไปก็กรวดน้ำรับพร
ใส่มาเลย